สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกฤษคอนเฟิร์มนะครับก็มีหลายท่านนะฮะตั้งคำถามกับผมว่าหมอกฤษจะทำอาชีพอะไรจึงจะรวยแล้วอาชีพอะไรจะถูกโฉลกตามดวงชะตานะครับวันนี้นะครับผมนำตำราโบราณครับที่จะบอกว่าประกอบอาชีพอะไรจึงจะรวยจึงจะเฮงทำกิจการอะไรและจะร่ำจะรวยวันนี้มีคำตอบให้อย่างชัดเจนเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากท่านกด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมกฤษคอนเฟิร์มนิดหนึ่งจะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากนะครับและที่สำคัญนะฮะท่านใดที่ดูอยู่แล้วกดแชร์ครับขอให้ร่ำขอให้รวยกด1ครั้งขอให้ได้1ล้านกด2แชร์ขอให้ได้2ล้านกด3แชร์ขอให้ได้10ล้าน100ล้านเอาละครับเราจะมาเข้าสู่ตำราโบราณซึ่งต้องบอกว่าตำรานี้ค่อนข้างแม่นนะครับเชื่อถือได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับคำทำนายและวิธีการเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับแต่ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างง่ายๆนะครับตำราเขาบอกครับว่าให้เอาวันเดือนปีรวมเข้ากันวันเนี่ยนะฮะเขาจะให้เริ่มนับวันอาทิตย์เป็นวันแรกถ้าวันอาทิตย์เราก็นับ1จันทร์เราก็นับ2อังคารเราก็นับ3อย่างนี้นะฮะถ้าเกิดก่อน6โมงเช้าให้ถอยไป1วันตั้งแต่เที่ยงคืนถึง6โมงเช้าให้ถอยไป1วันเดือนนะฮะธันวายึดเป็นเดือน1มกราเป็นเดือน2กุมภาเดือน3มีนาเดือน4ไปเรื่อยๆครับจนถึงเดือนสุดท้ายก็คือเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือน12นะครับส่วนปีครับปีชวด1ฉลู2ขาน3ไปเรื่อยๆนะครับคุณจะเป็นปีที่12นับไปอย่างนี้นำมาบวกกันสมมติยกตัวอย่างในวันพฤหัสบดีพฤหัสบดีก็จะเป็นเลข5ครับเดือนฮะกรกฎาคมนับอย่างไรธันวาก่อนเป็นเดือนแรกมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเป็นเดือน8นะครับก็เอา5บวก8ครับเกิดปีอะไรครับสมมุติเป็นปีมะเสงล่ะมะเสงก็คือเลข6นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอา5บวก8บวก6เป็น19ตามตำราเขาบอกว่าให้คูณ3หารด้วย7นะครับ19นะครับคูณด้วย3เท่ากับ57แล้วเราจะหารด้วย7ครับ7 8 56ก็เท่ากับเหลือเศษ1ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเอาวันเดือนปีบวกกันคูณด้วย3หารด้วย7เหลือเศษเท่าไหร่นั้นให้มาดูคำพยากรณ์ครับนี่เป็นคำพยากรณ์ตามตราโบราณนะครับเขาบอกว่าเหลือเศษ1นะครับทำนาดียิ่งล้ำใดปานประกอบกิจราชการเกียรติก้องการพาณิชย์บนามล้มเลิกเจียวนาเป็นลูกจ้างจะต้องต่ำต้อยอับเฉาเขาบอกทำนายิ่งล้ำใดปานก็หมายความว่าเขาให้เราทำเกี่ยวกับพวกเกษตรกรหรือขายเกี่ยวข้องกับพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารสมุนไพรพืชเกี่ยวกับผลไม้รากไม้เกี่ยวกับพวกพืชเนี่ยจะร่ำจะรวยครับประกอบกิจราชการเกียรติก้องนั่นหมายความว่าทำเกี่ยวกับราชการหรือดีลงานกับราชการเกียรติก้องคือประสบความสำเร็จครับการพาณิชย์บนามล้มเลิกเจียวนาก็หมายความว่าถ้าทำเกี่ยวกับพวกการพาณิชย์อะไรอาจจะไม่ดีนะครับเป็นลูกจ้างจากต้องต่ำต้อยอับเฉาคนที่ได้เศษหนึ่งเป็นลูกน้องคนไม่ดีครับจะไม่ก้าวหน้า แต่ถ้าเป็นลูกน้องในลักษณะกิจราชการทำราชการจะเจริญก้าวหน้าครับแต่ถ้าทำงานเกี่ยวกับพวกบริษัทเอกชนนั้นอาจจะต่ำต้อยอับเฉานะครับหารแล้วเหลือเศษ2กโบราณก็พูดนี้ฮะการพาณิชย์คิดค้าคงเจริญทำราชการไม่เกินหน้าเพื่อนกสิกรรมจำเมินเมี่ยงหลีกเสียนาเป็นพ่อบ้านแม่เรือนเหล่านี้เนาสำราญนั่นหมายความว่าใครที่ได้เศษ2ครับถ้าทำการพาณิชย์คิดค้าขายเปิดร้านขายของต้องบอกว่าเจริญก้าวหน้าแน่นอนเปิดออนไลน์ขายออนไลน์เป็นแม่ค้าออนไลน์อันนี้เจริญแน่นอนครับทำราชการไม่เกินหน้าเพื่อนเขาบอกว่าทำได้ครับทำราชการแต่ว่าทำแล้วจะไม่เด่นไปกว่าคนอื่นกสิกรรมจำเมินหลีกเลี่ยงนานั่นหมายความว่าถ้าจะทำเกี่ยวกับการเกษตรหรือเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารปลูกไร่ปลูกนาทำสวนให้หลีกเลี่ยงครับเป็นพ่อบ้านแม่เรือนเหล่านี้เนาสำราญก็เป็นได้ครับใครที่เป็นแค่พ่อบ้านแม่เรือนนะครับหรือรับอาชีพเป็นพ่อบ้านแม่บ้านอะไรเงี้ยก็ทำได้แต่อาจจะไม่เด่นมากนักนะครับต่อมาครับหาร7แล้วได้เศษ3ครับคำทำนายก็บอกเป็นทหารเถิดเจ้าจะดีกระเดื่องยศศักดิ์ศรีชื่อก้องทำกิจคิดหวังพลีเพื่อเป็นเกียรติเก่งนางานอื่นอย่าฝืนต้องจะต้มตัวเองนั่นหมายความว่าคนที่หารแล้วได้เศษ3เขาบอกให้ไปรับราชการเป็นคนมีสีเน้นทหารเป็นหลักตำรวจก็ได้เช่นเดียวกันจริงๆในยุคก่อนนั้นตำรวจอาจจะไม่มีนะเมื่อตอนที่อยู่ในตำราก็อาจจะมีทหารมีลูกมีหลานเศษ3ไปเป็นทหารตำรวจจะดีกระเดื่องยศศักดิ์ศรีชื่อก้องแสดงว่ายศต้องเด่นขั้นต่ำก็ต้องนายพันนะครับหรืออาจจะไปถึงระดับพลเอกพลตรีพลโททำกิจคิดหวังพลีเพื่อเป็นเกียรติเก่งนางานอื่นอย่าฝืนต้องจักต้มตัวเองนั่นหมายความว่างานอื่นไม่เหมาะสำหรับคนที่หาแล้วได้เลข3เลยนะครับถ้าทำแล้วมันเหมือนกับจะทำลายตัวเองฮะต่อมาเลยครับท่านที่ได้เศษ4ครับทำสวนประเสริฐแท้เที่ยวนาจะเกิดผลราภาเพียบพร้อมกิจอื่นอย่าเลาะหาให้ยากพอประทังกายกล้อมกินข้าวไปวันๆเพราะนั้นครับใครที่ได้เศษ4ครับทำเกี่ยวกับทำพืชสวนไร่นาอาหารการกินแต่ต้องไปหาการกินแนวพืชผักผลไม้จะรวยจะเกิดผลราภาเพียบพร้อมแต่ถ้าทำกิจการอื่นครับพอประทังกายก้อมกินข้าวไปวันๆครับอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วคือถ้าทำงานอื่นก็ไปได้ครับแต่ว่าอาจจะแค่พอมีเงินกินข้าวไปวันๆต่อมาเศษ5ครับเขาบอกว่าบวชเป็นพระจะได้ความสบายมียศชื่อเสียงหมายหลากล้นเป็นครูยิ่งสมหมายยศมากเมืองอมรอีกแพทย์จักไม่พ้นเพียบพร้อมไพบูลย์ใครที่ได้เลขเป็นเศษ5เขาบอกว่า1เลยครับถ้าบวชพระเนี่ยมีชื่อเสียงยศใหญ่โตแน่นอนเป็นครู ยิ่งสมหมายยศมากเมืองอมรเป็นครูบาอาจารย์เป็นติวเตอร์เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณผู้นำทางจิตวิญญาณก็คือคนที่เหมือนคอยขึ้นปราศัยอะไรต่างๆอันนี้จะดีนะครับแล้วอีกอย่างเป็นแพทย์บางคนบอกโอ๊ยฉันไม่ได้เรียนหมอแล้วอย่างนี้ทำได้หรือเปล่าก็ถ้าเป็นหมอได้ก็จะดีครับแต่ถ้าเป็นหมอไม่ได้ก็ขายยูกยาครับหรือเกี่ยวกับพวกอาหารสุขภาพหรือเกี่ยวกับของสุขภาพอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือเศษ5นะต่อมาครับเศษ6ครับเศษ6เขาบอกว่าทำราชกิจชิดเจ้านายดีทางบกไปค้ามีลาภแท้ทางน้ำอย่าจรลีเชียวนะกิจอื่นปานกลางแม้มากล้นก็สลายครับเขาบอกว่าคนได้เศษ6นะครับทำราชกิจชิดเจ้านายดีนั่นหมายความว่าทำอะไรที่เกี่ยวพันกับราชการได้เกี่ยวข้องกับพวกเจ้าขุนมูลนายอย่างนี้ได้นะครับรัฐวิสาหกิจก็ได้นะครับถ้าค้าขายต้องค้าขายทางบกครับประเภทว่าที่ไม่เกี่ยวกับการเดินทางทางน้ำส่งสินค้าทางเรือไม่เอาส่งทางอากาศได้ส่งทางบกได้ลาภแท้เลยครับทางบกก็จะเป็นสัตว์บกสัตว์อะไรหรือของที่อยู่บนบกครับแต่ถ้าค้าขายที่เกี่ยวกับน้ำทางน้ำอย่าจรลีเชียวนะถ้าส่งสินค้าทางเรือจะไม่เป็นมงคลขายของที่อยู่กลางน้ำอันนี้จะไม่เป็นมงคลหรืออาจจะขายประเภทพวกสัตว์น้ำอันนี้ก็ไม่ดีนะครับเขาบอกกิจอื่นปานกลางแม้มากล้นก็สลายนั่นหมายความว่าถ้าทำกิจการอื่นปานกลางครับแต่ถึงจะดูแล้วขายดีอย่างไรสุดท้ายก็อาจจะไม่เหลือต่อมาครับหาลงตัวหรือเรียกได้ว่าเศษ7เขาบอกว่าทำกิจใดก็ได้ดังหมายแต่มักจะสลายรวดเร่าดีแรกตอนปลายมักปล่อยมือลาอาชีพของเก่าหยิบแล้วร่ำรวยเพราะฉะนั้นครับคนที่หาลงตัวนะครับทำอะไรแล้วจะดูเหมือนรวยเร็วครับแต่สุดท้ายแล้วอาจจะไม่มีเงินเก็บดีตอนแรกครับแต่ตอนปลายมักปล่อยมือลานั่นหมายความว่าเป็นคนที่ตั้งใจทำดีแรกๆครับหลังๆก็ปล่อยมือนะครับก็ไม่อยากทำและละทิ้งไปแล้วก็กิจการก็มีปัญหานะครับแต่ถ้าทำอาชีพเกี่ยวแก่ของเก่าของมือสองของโบราณอย่างนี้จะร่ำรวยครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือคำตอบแล้วนะครับว่าบางคนเนี่ยประกอบกิจการอะไรเนี่ยก็ไม่ถูกโฉลกมันก็ไม่รวยแต่บางคนทำอาชีพที่ถูกโฉลกก็รวยเอารวยเอาเลยครับเป็นตำราที่น่าเชื่อถือได้จริงๆนะครับแชร์ไปครับให้กับญาติพี่น้องลูกหลานบริวารอาจจะเป็นช่องทางในการเลือกอาชีพให้กับคนคนนั้นได้อย่างถูกต้องและร่ำรวยสมความปรารถนาของท่านอย่างแน่นอนนะครับขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คอนเฟิร์มฮะใครกดแชร์ตอนนี้ขอให้รวยขอให้รวยนะครับและท่านใดที่ชื่นชอบในกฤษคอนเฟิร์มนะครับก็มอบกำลังใจให้กฤษคอนเฟิร์มมอบดาวให้กฤษคอนเฟิร์มนิดหนึ่งนะครับตรงนี้จะกราบขอบคุณมากท่านใดดูกับผมหลังจบคลิปนี้ก็โทรได้ที่เบอร์ 1900111230 วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจในนาฬิกาของ kritconfirm นะครับนาฬิกานี้นะฮะเป็นนาฬิกาที่ผมจัดทำมาด้วยคติทางโหราศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่องของการออกแบบที่เรียกได้ว่านำประสบการณ์ทั้งหมดเกี่ยวพันกับเรื่องของการใช้นาฬิกาการใส่นาฬิกาแบรนด์ดังๆนะครับมาหลายแบรนด์ทีเดียวนะครับมารวบรวมอยู่ในนี้ครับเพื่อให้เป็นทั้งนาฬิกาแล้วก็เครื่องรางให้กับทุกท่านใช้ติดตัวในราคาไม่แพงนะครับราคาเพียง 6,999 บาทเท่านั้นนะครับเป็นนาฬิกาที่ผมทำเองฮะชื่อแบรนด์ kritconfirm Bangkok นาฬิกาคนไทยครับถามว่ามีดีอย่างไรนะครับต้องบอกเลยนะครับด้านบนนะฮะท่านจะเห็นนะครับจะมีลักษณะของพระอาทิตย์นะครับซึ่งจะมีสีน้ำเงินและสีขาวเป็นตัวแทนของสุริยันจันทราแล้วก็หยินหยางด้วยนะครับเพราะนั้นหยินหยางเป็นลักษณะของความสมดุลชีวิตจะไม่ตกต่ำสุริยันจันทรานั้นนะฮะเป็นลักษณะของเทพที่เสริมในด้านเกี่ยวกับชีวิตเพราะกันนั้นครับยังมีดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง 12 นาฬิกาซึ่งเป็นตำแหน่งมหาอุดครับบ่งบอกถึงลักษณะส่งเสริมนะฮะดวงเกี่ยวกับพวกความมั่นคงความดีเด่นเรียกว่าวาสนาบารมีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับคนที่ทำเกี่ยวกับนายหน้าหรือว่าเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ยศตำแหน่งข้าราชการนี่ต้องบอกว่าจะหนุนนำและเสริมดวงอย่างมากทีเดียวนะครับดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่ง 12 นาฬิกาผู้หญิงที่สวมใส่จะได้อำนาจของดาวจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งราศีเมษที่ดีมากๆ 12 นาฬิกาทำให้ท่านจะมีคู่ครองที่ดีนะครับหรือดวงจะเป็นคุณหญิงคุณนายได้เลยนะครับนี่เป็นเคล็ดที่ผมแฝงไว้ในนาฬิกานะครับต่อจากนั้นครับในตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับเหมือนกังหันหมุนอยู่ตลอดเวลานะฮะผมได้คติมาจากแชกงหมิวนะครับซึ่งต้องบอกว่าพยายามหารูปแบบที่ให้มีนาฬิกาที่มีแชกงหมิวหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับจะหมุนนำโชคนำลาภมาเข้าสู่ตัวท่านอย่างแน่นอนทีเดียวเลยนะครับในส่วนด้านหลังนะครับจะมีคาถาหัวใจเงินล้านนะครับเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรืออยู่ด้านหลังด้วยนะครับเพื่อให้แนบกับข้อมือของท่านเหมือนกับท่านได้จับเงินล้านจับคาถาเงินล้านอยู่ตลอดเวลาทีเดียวเลยนะครับเพราะกันนั้นครับผมยังปลุกเสกด้วยคาถาเงินล้าน108 จบในฤกษ์ดวงดอกพิกุลตรีจักรมารโยกนะครับซึ่งเป็นคุณภาพดวงดาวที่ดีมากๆในช่วงวันที่ 22 สิงหาคม 63 ที่ผ่านมานะครับเป็นฤกษ์ที่ดีเวลาที่ดีในการที่จัดทำนาฬิกาสุดที่รักของผมนะครับเพื่อทุกท่านได้สวมใส่นะครับแล้วระบบนาฬิกาของผมนั้นเป็นนาฬิกา automatic นะครับไม่ต้องใส่ถ่านนะครับก็เพียงแต่ท่านใส่ในข้อมือเลยฮะเขย่าเขย่าเขย่านาฬิกาก็จะสามารถเดินและใช้งานได้ปกติครับก่อนนอนนะฮะก็หมุนขึ้นไปข้างบนนี้นะฮะสัก10 ทีนะครับมีระบบกักเก็บพลังงานนะฮะก็จะสามารถอยู่ได้ทั้งคืนทั้งวันเลยทีเดียวนะครับประหยัดคุ้มค่านะครับแล้วก็รับประกัน 1 ปีเต็มเลยทีเดียวกับ kritconfirm นะสามารถสั่งจองได้ที่แฟนเพจของผมเลยนะครับขอให้ท่านนะฮะจงร่ำรวยจงถูกหวยได้รับเงินก้อนโตปลดหนี้ปลดสินขอให้สุขภาพดีแข็งแรงขอให้เจอความรักที่ดีการงานที่มั่นคงจับเงินจับทองตลอดไปขอบคุณครับ